ความเกิดขึ้นและความดับแห่งทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า สัตว์โลกนี้ถึงความลำบากหนอ ย่อมเกิด ย่อมแก่ ย่อมตาย ย่อมจุติ และย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ คือชราและมรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชราและมรณะนี้จะปรากฏขึ้นได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ชราและมรณะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแหละมีอยู่ ชราและมรณะจึงมี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ชาติจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อภพนั่นแหละมีอยู่ ชาติจึงมี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ภพจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่ออุปทานนั่นแหละมีอยู่ ภพจึงมี เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ อุปทานจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหานั่นแหละมีอยู่ อุปทานจึงมี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ตัณหาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนานั่นแหละมีอยู่ ตัณหาจึงมี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ เวทนาจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อผัสสะนั่นแหละมีอยู่ เวทนาจึงมี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ ผัสสะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อสลายตนะนั่นแหละมีอยู่ ผัสสะจึงมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ สลายตนะจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่ สลายตนะจึงมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ นามรูปจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ นามรูปจึงมี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอมีอยู่ วิญญาณจึงมี เพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละมีอยู่ วิญญาณจึงมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับมาไม่พ้นไปจากนามรูปได้เลย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกจึงเกิดบ้าง จึงแก่บ้าง จึงตายบ้าง จึงจุติบ้าง จึงอุบัติบ้าง กล่าวคือ เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ความเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นพร้อม ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ชราและมรณะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ชราและมรณะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อชาตินั่นแหละไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชราและมรณะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ชาติจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ชาติจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อภพนั่นแหละไม่มี ชาติจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ภพจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ภพจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่ออุปทานนั่นแหละไม่มี ภพจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งอุปทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ อุปทานจึงไม่มี เพราะอะไรดับ อุปทานจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อตัณหานั่นแหละไม่มี อุปทานจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ตัณหาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ ตัณหาจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อเวทนานั่นแหละไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ เวทนาจึงไม่มี เพราะอะไรดับ เวทนาจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อผัสสะนั่นแหละไม่มี เวทนาจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ ผัสสะจึงไม่มี เพราะอะไรดับผัสสะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อสลายตนะนั่นแหละไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มีอยู่ สลายตนะจึงไม่มี เพราะอะไรดับ สลายตนะจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะอะไรดับ นามรูปจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้นจึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อวิญญาณนั่นแหละไม่มี นามรูปจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ภิกขุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่ออะไรหนอไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะอะไรดับ วิญญาณจึงดับ เพราะการทำในใจโดยแยบคายของเรานั้น จึงได้รู้แจ้งด้วยปัญญาว่า เมื่อนามรูปนั่นแหละไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า หนทางเพื่อการตรัสรู้นี้เราได้บรรลุแล้ว ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย จักขุ ญาณ ปัญญา วิชชา แสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ความดับ ความดับ